แม่จ๋าเลขนี้นะ หนูน้อยตบให้เห็นจะจะ เลขป้ายทะเบียนรถ งวด 16 เมษายนมาแน่ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล นั่นก็คืองวดที่ 16 เมษายน 2562 หลายคนก็มีเลขในใจไว้อยู่แล้ว แต่อีกหลายๆคนก็กำลังมองหาเลขสวยๆเอาไว้เสี่ยงดวงกัน วันนี้เราจึงได้รวบรวมข้อมูลมาฝาก ล่าสุดมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อเจี๊ยบปิยมาศได้โพสต์รูปภาพลงในกลุ่มที่มีชื่อว่าเลขปลดหนี้จากที่ลูกสาวของตัวเองได้เดินไปที่ท้ายรถเก๋งที่จอดอยู่ พร้อมทั้งระบุข้อความว่า ลูกสาว1 ขวบ 2 เดือนเดินไปที่รถ แล้วชี้ไปที่เลขทะเบียนรถค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ